บายดียามแมลงเด้อพี่น้องเด้อ นี่กุ้งเฮา กุ้งสดๆ เอาลงหม้อ จะทำยำวุ้นเส้นกุ้งสดนำกัน วุ้นเส้นยำ ทำยำวุ้นเส้นหมูสับกุ้งสด นี่หมูสับเขาก็ขั่วแล้วแล้วพี่น้อง แล้วก็ลวกกุ้งมานี่ ลวกกุ้งเนาะ เฮ็ดยำให้เด็กๆกินว่าซั่นซะ ลวกพอนั่นก็พอแล้วนี่ พี่น้องมาสิยำบัดนี้ เครื่องแน่นๆ วุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นหมูสับกุ้งสด
ป้า
ยำวุ้นเส้นหมูสับกุ้งสด เทน้ำจิ้มลงไป นี่ รสชาติเข้มข้น พี่น้อง บ่ได้กินบอกไปเลยว่า ขี้เหี้ยบ่เนาะ
ใส่โลด 282,000 บาท
ผัก มะเขือเทศ ผักกุ้ยช่าย อาหารหมูนะจ๊ะ อาหารหมู ยำวุ้นเส้นกุ้งสด นี่ก็ถือว่ายำ
เอาไว้ให้น้องกิน พอแล้วเด้อ ผู้ใหญ่เด้อ
โอ้ เจ้าพี่น้อง
เต็มกล่อง
แซ่บหลาย แซ่บหลาย ท่านผู้ชมเอ้ย แซ่บหลาย เอา ลูก
เอา
นั่งนี่
สบายดีพี่น้อง
ก็ได้ เอาตั้งมานี่ก็ได้
นี่
ได้แล้ว เห็นบ่ทุกคน อย่าไปแตะต้องนะ
เห็นบ่
เห็นอยู่ ใช้สุ่มขวัญ
มาพี่น้อง
เอา
พากันยำ
ขอบใจ
เฮ็ดแนวมันจีดจัด
อันนี้อ่ะเด้อ
เนี่ยบอกบอก
เนี่ยบอก
ที่มาแล้ว กูแนวนี้แล้วกูยังบ่ถนัด
จริงๆ เอาไปถูกให้อันหนึ่ง สบายดีเนาะ
บอกเยอะ
โอ้ ลืมไปเนาะ ถ่ายคลิป เอา เอา
บ่ต้องแอปเบิดละคู่มือนี่ค่ะ
แอปเฮ็ดหยังเลย
แอปเลย
ครับ
มาแม่คิงเอ้ย
มาแม่คิงมา
แม่เอ้ย กินยำเด้อแม่เอ้ย
ขมอน
ยำกุ้งเด้อ
เค็มๆหวานๆนะสุด
แซ่บ อืม อืม
ไม่เปรี้ยว
เค็มเนาะ
มาไม่กิน
ต้องกินข้าวงาบงาบอยู่
ทิ้งมาไหม มันอิ่มทุกงามเลย บัดยามแซ่บมากแบบ อิ่มเนาะจริง
เขาก็ไม่อยากมากินกับแก้มกินแบบนี้
พอแล้ว
นี่มากุ้งนะเอากุ้งให้ลูกนะเป็น
เผ็ดเลยลูก
มันเผ็ดอ่ะ
เอาเนี่ย อ้ำ ฮะ
ไม่กิน
บอกกินอาหารทะเล กุ้งปลาหมึกบอกกินแต่เถื่อ
กินทุกอย่างมีคนไปกิน
กุ้งหมึกบอกกิน
มาเอาตัวอีก เมื่อไร
เมื่อ
เออพามันเมื่อมันเด้อ
มันลม มันบ่สบายค่ะ กินโลดหอมใหญ่ ของมันดีตื่นเช้ามานี่หายใจคล่องเลยบ่ตันดังบ่ติดติดแต่ตาดอีกหอมใหญ่
เมื่อคืนนี่เขาเอาพัดลมเลย
ว่า
นุ่งโมนตอมบอก คอยบอยเขานอนน้ำร้านก็บอกเขาเนาะ
เขานอนมันยัง มันก็อยากส่วนตัวมันคอยก็อยากส่วนตัวคอยเนาะ บ้า
เจ้าขอยไปนอนมันก็นอนใต้ตีนเจ้านะ แม่เขาไปนอนแม่นอนอยู่ แม่เขาไปนอนน้ำมันเมื่อคืน
มันเริ่มใหญ่ด้วยกระดอนนะ
เปิดประตูนอนเลย
มันเริ่มใหญ่เริ่มอยากอยู่
นอนนะแม่
บ่ให้เขาปิดประตู
ส่วนตัวคนเดียวแล้ว
ไอ้ส่วนตัว
แม่เขานอนนำเอาแต่เก่าคืออยากนอนน้ำแม่เถอะลูกวะ
บ่ได้เขาปิดประตูให้เปิดประตูปางง่าง
เดี๋ยวนี้แม่เขาไปนอนนำไปแก่ผ้าห่มอีกพื้นหนึ่งมาปูนอนห้องอยู่ แม่นอนนำนะเอ้าปกติแต่เก่านอนกอดเอาขา
เขาใหญ่แล้ว
มันเริ่มใหญ่มันเริ่มเปลี่ยนเองมัน
กายแม่ เอาขากายแม่
ก็ประเด็นของเอา
มาพี่น้อง
ฮะ
ก็เขากินดื้อ
โทรศัพท์มันตัดไปทีหนึ่ง
เขาไม่ได้กินบ่
ป้าพอแล้วเป็นนะ ฮะ
คอมเมนต์เขาไม่ได้กินเขาไว้สิบ่
เขาย่านผมมีเงินซื้อเนาะ สิ่งที่เขาย่าน
เขาถ่าทายกันนะ
เออ
เออท้าทาย
เป็นเห็นไหม
คนกับคนหัวคนลอยคนไล่ลายกันหน่อยนะ
เจ้าเลยไปสะออนตัวนั้น
คอยเลยจะกลัวฟังคอมเมนต์
หัวทำ ถ้าเจ้าเป็นได้ป่ะนะ
เขาด่าหมอบอกโง่บอกปึ๊กอีกแล้วเขา
เออเจ้าเราไปพังคอมเมนต์คุณบ่พังหมอ
เอาเขาไม่ได้เอาคอมเมนต์เขา
บ่เออ
ไปเบิ่งแล้วคอยหัวเขา
ผู้ใดเป็นล่ะเขาย่านผู้ใดบ่ได้เป็นแหละ
ท้าทาย
อืม
มันโทรศัพท์มันดูเลขมันออกอย่าง
เป็นอะไรเนาะ เป็นวัตถุกูอีกเนาะบัดนี้เนาะ ตายโลดบันทั้งกินทั้งล่องบัน
ก็ได้สิ่งมา
โทรศัพท์ข่อย
โทรศัพท์
แล้วเขาบอกเลขแล้วเลขออกเลย
ถึงเลขประจักษ์
อืม
เขาบ่บอกหรอก
บอก
บอกอีจอยมันบอกว่า
บอก งานโดนถูก
มันซื้อยังไง
ปลา
เบิ่งก่อน
เรื่องของปลา
เอามาไหม บักอันนี้
อืม
นี่เอาไปหล่นเอาโทรศัพท์กูนี่เนาะ
โตขึ้น
เจอเขา
ยายแก้วยายแก้ว
จากหาเจ้าว่า
เออถามเลขน้ำเพิ่น
อืม มันคือตลอด
ผมจะเนาะเบียร์กูเนี่ย
เมื่อนี้ซื้อมือตกเลย
เต็ม เข้มแบบนี้แต่ใครก็ซื้อเขากินอยู่ ซื้อกินบริแซ่บปานนี้ดอก
ถ้ามันเป็นรสชาติอะไรเนาะ
อืม
เขายำนะเขายำขายนะ
อืม
น้ำแดงๆได้เป็นตะแซ่บใช่ไหม
ใส่หัว
อืมรสเนาะ
ใส่หัวชิ้นของชิ้นไข่โอ้ย เรียกว่าปีแก้วทางเพลง
เรากินเบียร์ หมูเขา
ไป
หมูเขามา
ตอนนั้นจะส่งไปเถาหรือยัง
แต่แล้ว
เราสิส่งให้อีเมน้อยเราบอกเอาแล้ว ไม่เถาเราบอกมา
มันน้อยพวก
มันเห็ดยังบ่เป็นแล้ว ยังไม่เศร้ากับพวกเรา
บ่ได้นะ ไปดูน้ำข้นแบบนั้นบ่ได้
อืมได้
จะควมมา
คือเฮานี่ไปนอนเฮือนคนนี่เนาะ
10 มื้อ
ไปรับจ้างเขาเนี่ย
10 มื้อให้หมู่ปลุกอยู่ประมาณ
ตื่นก่อน
อืม
ตื่นก่อนเขา
สองเทื่อซะ
บ่แม่นบ่เคยเป็นคนใช้เขานะ
ตื่นก่อนนอนน้ำหลังเลยสิจ๊ะ
12 13 ให้คักอยู่นะ ตื่นตั้งแต่ตี 5เลยตี 4เลย
ตื่นก่อนนอนน้ำหลังกลายเป็นอันคนใช้
คนใช้เขานะ ย่างก็ต้องก้มต้องคานบ่แม่นสิย่างกายหน้ากายตาบุบัดบุบัดบ่แม่นได้
มันหนังกินแม่ มันเลิกค่ะ
เขาตื่นปุ๊บเนี่ยค่อยโลดถ้าพังเสียงเอิญโลด ถ้าพังเสียงไส้ ตอนนั้นไหน
ทำคือว่าคนใช้
อันนี้มานั่งเล่นมือถือเซ้อเล่นลี่กับลี่กับ ผู้ใหญ่เซ้อ
ทุก3 มื้อก็บ่ได้แล้ว บ่ผ่าน
บ่ผ่านนะเบิ่งนี่ก็บ่ผ่านแล้วอีทองผ่านเด้อ
ไอ้ทีมสิใครกว่า เออไอ้ทองใครกว่า
อีทองกับอีคิงผ่าน
อืม
ตื่นแต่เช้า นอนดึกก็ตื่นเช้า ตื่นหูเมื่อกูมือมันตื่น
อีทองตื่นสวยอยู่เหรอ ทอง
ตื่นตัวมันเป็นเบียกเนาะมอม
ไปเรื่อยอยู่
แม่ล่ะ บ่ได้ปากเปียกนอน
มันตื่นมามันเห็นไหม
แต่นางนี่ก็ตื่นเช้าได้นางนี่
ลาเด้อสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง
มาเด้อ
ขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้าสวัสดีค่ะ เผ็ดเด้เผ็ดเด้ท่านผู้ชม เฮ้ย